ขอสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาสอนสับสไนกันนะครับสำหรับใครที่ยังสับไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็นสับแบบ2กระบอกหรือ1กระบอก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสับแบบ2กระบอกก่อน เรายิงแบบนี้ แล้วก็ ยิง เราเห็นใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้มันดูได้ช้าหน่อยดูนะ ต้องมีสเต็ปหน่อยแบบนี้ วิธีนี้จะใช้แบบเวลาสแน็คยิงนะครับมาต้องมาอยู่ข้างหลังแบบสิ่งความนี้ กระโดดมา แบบ เขาจะยิงกันแบบนี้นะครับ ถ้าแบบอยู่ข้างหลังสิ่งของจะดักยิงคนอื่นอ่ะ แบบนี้ โอเค มา ก็อย่างที่เห็นนะถ้าทำอย่างนี้ มันจะช้า มันต้องมีท่าทางอะไรเพิ่มมาหน่อยนะครับแบบนี้ กระโดดสับแบบนี้ ดูพลิ้วขึ้นเยอะเลย หรือถ้าบางคนบอกพี่ผมไม่ชอบกระโดดสับแบบนี้ มันมีแบบนั่งสับอยู่ ยิงแบบนี้ใช่ไหม ยิงปึ๊บ วิ่งไงนะ แต่ว่ามันจะเร็วนะมันดูพลิ้วๆอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะครับ ยิง วิ่ง นั่ง ยิง ยิง วิ่ง ก็ถ้าสับ2กระบอกจะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการสับแบบกระบอกเดียวกัน มา ยิง reload แล้วก็ยิง แล้วก็ reload เพราะถ้าเรายิงแล้วเราไม่ reload มันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน scope มันจะค้างอยู่อย่างนี้มันไม่เก็บให้เรานะ มาดูอีกรอบ จะเป็นอย่างนี้ ต้องยิงซ้ำนี้ และถ้าเราอยากสับกระบอกเยอะเท่ๆ แบบ เราเป็นเป้านิ่งไงนะแบบนี้ ยิง reload scope เท่ๆอย่างนี้เลย ยิง reload scope ยิงนะแบบนี้ ยิงปุ๊บ reload scope วิธีนี้ก็ทำให้ดูเท่เฉยครับ ส่วนมาก damage จะ bug มากๆ เดี๋ยวไปดูการใช้จริงแบบกระบอกเดียวกัน มา ก็ bug ครับ สับกระบอกเดียวมันจะบั๊กๆนะ เป็นบางจังหวะ
Double kill.
ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก โดนอีกครับจริงๆไม่กล้า อย่าว่า
Triple kill. Quadra kill. Dominating.
ยิงตั้งรอกันนะครับ ช่วยเราเก็บ ได้
Unstoppable.
ก็จะสับกระบอกเดียวก็จะประมาณนี้นะครับจะไปดูการสับสองกระบอกกันเลย เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ
Triple kill. Quadra kill.
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับทุกคนโดนยิงทุกคนตายหมดนี่แหละ ทำให้เราด้วย แต่ถ้าเรารีบไปมัน
Dominating.
คุณรู้ ไหม
Double kill. Double kill.
ทันไหมเอ่ยรอ
Triple kill.
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับวิธีสับสไนที่ผมชอบใช้และเป็นเทคนิคส่วนตัวของผม ก็เป็นยังไงก็ใช้งานเป็นยังไงก็มาบอกผมกันด้วยนะครับสำหรับเทคนิคนี้โอเคบ๊ายบาย